พูดตามนะ
อืม
สาธุ
สาธุ
ท่านผู้ศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย
ท่านผู้ศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย
ครูบาอาจารย์
ครูบาอาจารย์
เทวบุตรเทวดา เทวบุตรเทวดา
เทวบุตรเทวดา
เจ้าที่เจ้าฐานแห่งนี้
เจ้าที่เจ้าฐานแห่งนี้
ฐานแห่งนี้เจ้าแม่ธรณี
เจ้าแม่ธรณี
ท่านพญานาค
ท่านพญานาค
ท่านองค์ตื้อ
ท่านองค์
ท่านองค์ตื้อ
ท่านองค์ตื้อ
ขอให้มาเป็นหลักหลักฐานพยาน
ขอให้มาเป็นหลักฐานพยาน
ผู้ข้าวิไลแสงพี่ก็บอกชื่อพี่ ผู้ข้า
ข้าพเจ้า นายดุลยรัตน์ รัตนมังคละ
ข้าพเจ้า ข้าน้อยวิไลแสงรัตนมังคละแสงดารา มาขอหลวงพ่อทอง
มาขอหลวงพ่อทอง
มาบนมาบาน
มาบนมาบาน
ให้หลวงพ่อทอง
ให้หลวงพ่อทอง
มาช่วย
มาช่วย
ขายที่ดิน
ขายที่ดิน
ให้ที่ประเทศไทย
ที่ประเทศไทย
นางเลิ้ง
เลขที่ หกสิบสี่ถนนนครสวรรค์
อืม
อำเภอป้อมปราบศัตรูพ่าย ตำบลวัดสมนัสวิหาร นางเลิ้ง กรุงเทพ หนึ่งศูนย์หนึ่งศูนย์ศูนย์ เลขที่ดิน แปดสิบสาม หน้าสำรวจ ห้าศูนย์หนึ่ง โฉนดที่ สามสี่ศูนย์หนึ่ง เล่ม สามสิบห้า หน้าหนึ่ง สองร้อยสี่สิบเก้า ตารางวา อยู่ระหว่างถนนนครสวรรค์และถนนจักรพรรดิพงษ์ ตามข้อมูล
ขอ อือฮึ
ที่ระบุบนแผ่นนี้
อือฮึขอให้หลวงพ่อทอง
ขอให้หลวงพ่อทอง
หลวงพ่อทองจงบันดลบันดาล
จงบันดลบันดาล
ขอให้ไปช่วย
ขอให้ไปช่วย
ข้าน้อยด้วยเถิด
ข้าน้อยด้วยเถิด
ข้าน้อยจะบะบน
ข้าน้อยจะบน
ทำกองบุญกองหนึ่ง
ทำกองบุญกองหนึ่ง
ต้นกระพฤกษ์ต้นหนึ่ง
ต้นกระพึกต้นหนึ่ง
สาธ
สา
ุ
ธุ
เสร็จแล้วจ้ะ